ตอนนี้เราก็จะเริ่มในการถวายพระกฐินนะครับ วันนี้พี่บ่าวพาทุกท่านมา ดูพิธีการทอดกฐินนะครับกฐินวันนี้ถือว่าเป็นกฐิน จุลจุลกฐินนะครับต่อจาก อี พี ที่แล้วที่นำพาพวกท่านมาแห่กฐินกันนะครับ วันนี้ก็จะเริ่ม นะครับเริ่มจากการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับ ไปดูขั้นตอนกันต่างๆนะครับ ตอนนี้กฐินทอดที่วัดป่ากุงโพธิสารตำบลโนนพิบาลอำเภอเจียรามจังหวัดมหาสารคามนะครับ
วันตังอภิวาเทมิ ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังฆ สาธุมายังพันเต เวสุงเวสุงรัตนาทายา เตสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงรัตนาทายา เตสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมายังพันเต เวสุงเวสุงรัตนาทายา เตสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ ตอนนี้ก็หลังจาก สวดมนต์ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการรับศีลจากพระคุณเจ้านะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
นิโพธิยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ผู้ใดที่ผ้าไตรบูชาผ้าไตรเราจับผ้าไตรกับของยืนจริงเด้อ ผ้าไตรเอกเนี่ยพอประสบ ผ้าไตรร่องของท่านใด ไตรร่องนะครับขอขอเชิญ เออไตรเอกของคุณพ่อประสบ เออ เอาขอเชิญมาเชิญเลยนะครับ
ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการถวาย
อ่า
ผ้าไตรกฐิน
ทุกท่านนะครับยืนยืนขึ้นเลยนะครับที่มีผ้าไตรนะครับ ที่มีผ้าไตร นะครับ
เถิบมาข้างหน้าเลยครับเถิบมาข้างหน้าคนที่มีผ้าไตร
เจ๊เถา เจ๊เถายก ยกสองไตรนี่นะ เอาคุณยี่มา
ก่อนจะไปหันผมที่ยุ่ง
ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่
เป็นแถวเลยเป็นแถว
ถือไว้เลย
ยืนเป็นแถวเลย
หันที่หนาไปทางพระประธานเด้อบาดนีเด้อ สาธุนะโมตัสสะ
ตอนนี้ก็เริ่มถวายผ้านะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ก็จะมีเจ้าภาพหลายท่านหลายคนนะครับที่เป็นเจ้าภาพกฐินผ้ากฐิน นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอนันโต โนตุเย เทวาสังฆาตุราเทพราเจ้าทั้งหลาย ไปคนเยพญาอินทาปัจจิราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกหาทาเวโรหกาทาเวโรปัคคา กับทั้งท้าวกุเวรุราเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน กับทั้งเทวดาเจ้าอันสถิตอยู่รักษาในกรุงศรีอยุธยาเด่นแก้ว เป็นเขตในประเทศห้องอาณา กับทั้งเทวดาเจ้าทั้งหลายอันรักษาอยู่ ในภูมิสถานที่นี้ขออัญเชิญท่านจงลงมาอนุโมทนาภาคฐินทาน นำพวกผู้ข้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด สาธุสาธุยืนด้วย
ต่อไปก็จะเป็นการถวายสี่ทิศ
ญาติโยม นะครับ
นะครับ
สุนันตุพนตุเยเทวาสังฆาตุลาเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันหมายมีตนเสวาเทาวิโร
เริ่มต้นด้วยทางทิศตะวันออก
ปักขา เทาวิโรหักขาซึ่งสิงสถิตอยู่ในทิศบัวลภา มีนิติธรรมเป็นบริวารขออัญเชิญท่านจงลงมา อนุโมทนาภาคฐินทานนำพวกคุ้มค่าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด
สาธุ
สาธุ เอาหันไปทาง ทิศใต้ ทางทิศปัจฉิม
ทิศที่สองคือปัจฉิมทิศใต้
โส นันตุ พนตุเยเทวาสังฆาตุลาเทตนเทวาเท้า เวโลปักขาซึ่งสิงสถิตอยู่ในทิศปัจฉิมซึ่งมียักษ์เป็นบริวาร ขออัญเชิญท่านจงลงมาอนุโมทนาภาคฐินทานนำพวกผู้ข้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิดสาธุ หันหน้าไปทิศ ปัจฉิมตะวันตก สุ
ต่อไปทิศที่สามเป็นทิศตะวันตก
นันตุ พนตุเยเทวาสังฆาตุลาเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันหมายมีตนเทวาเทาวิโร เวลามุขาจึงมีนาคเป็นบริวารขออัญเชิญท่านจงลงมาอนุโมทนาภาคฐินทานนำพวกคุ้มค่าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิดสาธุ
ต่อไปทิศที่สี่ทิศอุดรทิศเหนือ
สุ นันตุพนตุเยเทวาสังฆาตุลาเทวดาเจ้าทั้งหลายอันหมายมีตนชื่อว่าดาว เวรุณาเจ้าซึ่งมียักษ์เป็นบริวารขออัญเชิญท่านจงลงมาอนุโมทนาภาคฐินทานนำพวกคุ้มค่าทั้งหล ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด สาธุ
หลังจากที่ได้กล่าวคำบูชาทั้งสี่ทิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว่าอย่าง อุปโลกไปสอ งเออ ลูก
เอาพี่น้องอยู่ทางบ้านไหนเอามาว่างก็หนาไตรหาเด้อ
ตอนนี้เจ้าภาพ ที่มีผ้าไตรก็จะเอาไปวางนะครับต่อหน้าพระคุณเจ้านะครับ
เออ ถ้ามีใครมีผ้าไตรเอามา คือสายวัดป่าเฮาสวดหาเทื่อเดียว มีเอามาเลยนี่ผ้าไตรไตรรองเอามารวมที่เดียวเลยมีปัจจัยก็เอามารวมนี่ก็ลงขันได้
อันนี้ก็จะเป็น
อนุโมทนาบุญสำหรับญาติโยมผ้าไตรบริวารแล้ว
ไตรใหญ่นะครับตรงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไตรรองนะครับ
รับบูชาเป็นผ้าไตรบริวารนี่ ไตรเอกมีไตรเดียว แล้วก็ไตรรองมีสองนี่พระอาจารย์รับไว้เป็นไตรรองไว้อันนี้ก็เตรียมพิจารณา เกี่ยวไปกันให้คนจับใส่จับตัว เอาที่ข้อก่อนแล้วถ่ายรูปแล้วเอาที่ข้อผ้าไตร เออเอาที่ข้อ คนเล็กคนเล็กเราเอาที่ข้อ ผ้าเด็กผ้าเด็กเอาที่ข้อเหมือนกันคนเล็กเรา เกี่ยวกลางเกี่ยวกลางผ่าไตร เกี่ยวกลางผ่าไตรเลยก็ได้แม่นพอแท่งจับหัวผ่าซ้าย
หลังจากที่ถวาย
นิมนต์พระสงฆ์นิมนต์
พระไตรแต่พระคุณเจ้าแล้วต่อไปพระคุณเจ้าก็จะอุปโลกผ้านะครับเพื่อ
อะระหะโต
พิจารณาชักผ้ากฐินนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กฐินสามัคคีวัดป่ากุงโพธิสาร อุทิศให้คุณพ่อวันลบคำสุนา คุณลุงอุ่นคำสุนา นายสุพัฒน์คำสุนา ผ้ากฐินสามัคคีทุกท่าน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะได้พร้อมเพรียงนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จำได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดหามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งจะกระทำขึ้นกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดมีศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพจิตเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรที่จะกระทำซึ่งกฐานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งบริวารทั้งหลาย ผ้ากฐินทานกับทั้งบริวารทั้งหลาย ทั้งปวง
ตอนนี้คณะสงฆ์กำลังประชุม
ผ้ากฐินทานกับทั้ง บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอาจารย์มหาสบายเตชะพโลเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจ
นะครับคณะสงฆ์กำลังพิจารณา
ตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ผ้ากฐินว่า
ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร
จะถวายให้กับรูปใดนะครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เคยปฏิบัติกันมา
จงทักท้วงขึ้นมาพระอุปาระหว่างสงฆ์
นะครับ
ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงได้สัพพสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิ
สาธุ
ด
อนุโมทนาบุญเด้อญาติโยมทุกคนทุกคนเนาะ อ้าว
ก็คณะสงฆ์ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะมอบกฐินให้กับพระ อาจารย์มหาสบายเตชะทะโลเจ้าอาวาสวัดป่ากุงโพธิสาร
อ่าต่อไป ถวายผ้าไตร
นะครับ
โยมปู่เฮาเจ้า กับผ้าไตร เอ่อ รับนำกันเด้อ เอ่อเอาวันนี้
ต่อไปก็จะเป็นการถวายพระไตร
ทั้งทั้งกองที่ว่ากับตรงนี้
นะครับ
พ่อเดินมา โยมพ่อพ่อโยมมาตาดาวมาตามีนี่เป็นผู้ใหญ่จับกองกฐินบริวารเป็นตัวแทนที่พ่อที่แม่เฮาเหมือน อาจจะได้กล่าวถวายผ้าไตรจีวรพระสงฆ์จะได้กราบผ้าและกองผ้าผืนนี้เป็นปริมณฑล ว่าว่าตามทางไวยาวัจกรเด้อ
เอาตั้งจิตตั้งใจเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เวลานี้จะได้กล่าว คำถวาย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระผ้ากฐินนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังภันเต สัปปริวารัง กฐินนาจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโนจยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินนาทุสสัง ปฏิคันหาโต ปฏิคัน ปฏิฆเหตวา จะอิมินา ทุเสนะ กฐินนาง อัฏฐรตุง อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินทาน กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ รับแล้ว ทรงการกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ส
สาธุ สาธุ สาธุ
อนุโมทนาบุญเด้อญาติโยมนะมายกผู้ยกมาทางนี้ มีมีใครเก็บรูปภาพไว้ นำเด้อ คุณเหล็กเนาะคุณเหล็กคุณเกี่ยวเกี่ยว
หลังที่กล่าวคำถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ไปถวายนะครับเจ้าภาพใหญ่เอาไปถวาย
เด้อ ยกรับก่อนสาธุด้วยกันเด้ อพนมมือ สาธุ อ้าวพระอาจารย์รับผ้าไตรให้เอาเด้อเป็นมงคลอานิสงส์ ในบุญกฐินสามัคคีธรรม แต่ว่าไตรเอกเป็นของทางทั้ง ร้อย ตำรวจโทประสบธรรมสุลา ย่าประภัยธรรมสุลา พร้อมด้วยคณะแล้วก็มีไตรรองไตรรองก็จะได้ถวายให้คณะสงฆ์ในวัดพระอาจารย์ได้ครองจีวรให้ ก็จะได้อานิสงส์ สามไตรมาส อนุโมทนาบุญ เป็นระยะเนาะ ป้าเด้อ
ครับตอนนี้ก็ถวาย
อนุโมทนาพระอาจารย์
ต้นดอกไม้เงินนะครับ
ยกของไปให้ยกไปนั่งที่เดิม
ต้นกฐินต้นผ้าป่า นะครับ
ยกไปนั่งที่เดิมก่อน
ของญาติโยม
จะได้เงียบๆกัน ถวายพระอาจารย์แล้วเราก็เตรียมเตรียมเตรียมไว้ที่เดิมเรานี่แหละสาธุ โอ้ยพี่น้องพระอาจารย์อนุโมทนาบุญเด้อ พระอาจารย์รับบุญรับธรรมให้ อีพ่ออีแม่เฮา เมื่อพี่น้องเฮาทางโนนเจียเฮาทางโนนป่า เขตเฮา เบิดคณะเฮา พ่อผู้ใหญ่เฮาพ่อผู้เฮาสาธุเด้อ สาธุเนี่ยรับให้แล้วทางเฟอร์นิเจอร์เฮาพ่อสุทิน เบิดทางแม่ยุพินที่นำข้าวของอันนี้โมทนาบุญเด้
เขียนจาหน้าซองน้ำเด้อ
อทางพ่อพ่อดาว
ว่าได้เท่าไหร่
พ่อเกียรติสุนทรพ่อเกียรติโคโม
เขียนหน้าซองน้ำเด้อครับจำนวนเงิน
พ่อเกียรติสอนเบิดคณะ
บอกจำนวนเงินลูก
ครอบครัวของเฮาสาธุอันนี้มาทางคณะทางทาง ท่านเจ้าภาพร่วมของทางครูวันโยเฮาก็ถือว่า อันนี้ของพ่อของหลวงพี่น้องบ้านซองเฮาอ้าวถวายแล้วรับของก่อนเอาขึ้นไปที่เดิม อ่าเด้อ เด้อเรื่องปากปัจจัยเฮามาในเงินคนสาธุ เออสาธุ
ครับในตอนนี้เจ้าของต้นดอกไม้เงินก็กำลัง
ยกให้
ถอด
เด้อ
เงินนะครับเพื่อที่จะนับแล้วก็บรรจุในซองแล้วเอาไปถวายคณะกรรมการอีกทีหนึ่งนะครับ
อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์อีกสาธุ
นะครับนับเรียบร้อยแล้วก็ใส่ในซองนะครับเขียนยอดจำนวนเงินหน้าซอง
รับพรทีเดียว
นะครับ
รับพรกับพระอาจารย์ที่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ได้ก็ มักสีแดงๆ
ตื่น ตื่นเลย
เฮ็ดพอเป็นพิธี
เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ซึ่งทางวัดป่าสุภุสาร ยังสร้างบ่ทันเสร็จนะครับ ยังต้องการปัจจัยอีกหลายนะครับ เพื่อ เป็นการสร้างใหม่นะครับบ่แม่นเพื่อ
ตอนนี้ท่านรองผู้ว่า
เป็นการสร้างใหม่เรื่อยๆใหม่นะครับ
ก็ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับท่านนราธร
ซึ่งขณะนี้เฮาได้ตั้ง
สอนประสิทธิ์นะครับ
วัดนะครับ
กับลำดับต่อไปพระคุณเจ้าก็จะออกรับบิณฑบาตนะครับ
ตั้งแถวมาเนาะ อ้าวพระอาจารย์รับให้
แลกเปลี่ยนนะครับ
บอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆ
เหรียญนะครับเหรียญปัจจัยนะครับที่จะได้สมทบก็ได้ว่ากัน เข้าท่าน ไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง อาจารย์ก็ได้บิณฑบาตรอบศาลาแล้วนะครับ เตรียมทางศาลามาใหม่
ตอนนี้พระอาจารย์มหาสบายเตชะสโลก็
เป็นไปเลย
ผู้รับกฐินนะครับก็กำลังออกรับบิณฑบาต
ไปปัจจัยสมปัจจัยไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องมาทำบุญเราในนี้ทำบุญเรื่อยๆที่เรานะครับ สิบสองปีเออสิบสองเดือนสิบสองประเพณีเขาทำบุญทุกปีเป็น วิถีของชาวพุทธนะครับ ถ้าคนบ่รู้ ยังบ่รักษานะครับ พุทธศาสนาอาจจะบ่ยังนะครับ แต่ว่าลูกหลานเราก็สิบ่รู้ก็ต้อง เฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างที่ดี บุญกฐินมีทุกปีปีละครั้ง หลังจากบุญกฐินแล้ว ก็เป็นบุญลอยกระทงต่อนะครับ พี่น้องไทยนะครับมีไทยใส่หัว นะครับไทยใส่หัวแล้วก็ อธิษฐานเอานะครับอธิษฐาน อธิษฐานเอาไม่ได้ได้ยังก็อธิษฐานเอา นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ <laughs> ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่ายอดเงินวันนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ครับนี่คือทั้งหมดคือขั้นตอนของการถวาย กฐินนะครับ คงจะเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับหลังจากรับบิณฑบาตจากญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา เสร็จแล้วก็จะเป็นการรับพร นะครับ จากพระคุณเจ้าจากคณะสงฆ์ นะครับ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังรวบรวมเงินนะครับ นะครับ รวมเป็นยอดเงิน
อันนี้ก็เตรียมจะชัดเจน
หลังจากบิณฑบาตกลับมาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ
ตัวเอง ต่อสู้กับทาง
แล้วก็แจ้งยอดเงินในลำดับต่อไป ครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ให้พรเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นทุกกระบวนการในการถวายกฐิน ในรอบนี้นะครับ รอจำนวนเงินว่าเป็นยอดเงินเท่าไหร่ตอนนี้ยังไม่ ยังไม่เสร็จนะครับยอดเงินนะครับ ครับทั้งหมดนี้คือขั้นตอนของการถวายกฐินนะครับต่อจากนี้ไปก็เป็นถวาย อ่า พาเพลแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับจากนั้นก็ถือว่าเสร็จพิธีนะครับนี่คือการนำเสนอพิธีการทอดกฐินนะครับที่พี่บ่าวได้นำมา นำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่ท่านได้ติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็คอมเมนต์กดติดตามแชร์ ช่องบ่าวสวนจิกได้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็คงจะไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ